โอ้เกือบนาที
ผมพูดนะเขามีกล้องอยู่
นี่นี่นี่กล้องเป็นหลักฐานอย่างดี
ได้บันทึกเสียง
อ๋อมาปุ๊บเห็นลุงมาอย่างนี้นี่เอง
เสียง
โอ้โห
ช่วยลุงแบบตัดมาตัด
ยังไม่เห็นไฟเลย ใครมา เอาเหรอ
ที่ไหนมานะคะ เราจะเก็บรถไม่ว่าง
เหตุเยอะเจ๊เหตุเยอะ เหตุบานเลยตรงนู้นก็ใช่
ตรงไหนมาจากตรงไหนล่ะคะ
อ่า ท่ารั้วครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับ กำลังรีบมา อันนี้ลูกข่ายสว่างเขามากำลังมา เหตุรถยนต์ชนรถ จักรยานยนต์ของ ผู้สูงอายุนะครับ หน้าหมู่บ้านอินทราชิตชัย หรือเวียงพิงวิลล่า ผู้รับบาดเจ็บ ไม่ได้สตินะครับตอนนี้ทีม โรงพยาบาล ดอยสะเก็ด กำลังพยายามช่วยนะครับ มีบาดแผลหลักๆก็ตรงที่ศีรษะนะครับถนนเชียงใหม่ดอยสะเก็ดโปรดใช้ความระมัดระวังในช่วงเวลานี้ด้วยครับ ผู้รับบาดเจ็บยังไม่ทราบเป็นใครนะครับเพราะว่า อาการหนักพอสมควร ตอนนี้รถโรงพยาบาลกับมูลที่สว่างสำเร็จเชียงใหม่กำลังช่วยเหลือนะครับ มีผู้หญิงอยู่ในรถนะฮะยังไม่ยอมลงมาแล้วก็ผู้ชายยังไม่รู้ว่าใคร น้องขับรถใช่ไหมฮะอ๋อมีประกันไหม
มีครับเรียกแล้วเรียบร้อยเรียกแล้วเรียบร้อย
มีนะเรียกยัง คุณลุงไปเขามายังไง จำได้ไหม
เออ มันผมมาทางตรงนะครับแล้วก็
อ๋อ
คือมันจะมีรถสองคันที่แบบรีบออกไปเพราะว่าผมมาทางนี้ครับแล้วตรงนี้มัน
อ่ะ ครับครับ
ผมมาถึงประมาณนี้แล้วก็
ครับ
ลุงแกโผล่ออกมาหลังจากนี้พอดี
โผล่จากทางไหนฮะตรงนี้หรือว่าตรงข้างทางข้างทางใช่ไหมอ๋อแกพุ่งออกมา
ใช่ครับแล้วก็
น้องก็เลยเบรกไม่ทัน
เบรกแล้วแล้วก็บีบแตรด้วย
อ่า ไม่อยู่
ไม่อยู่
ครับครับเรียกประกันเลยเนาะ
เรียบร้อยครับ
ครับครับ